สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ สถิติหวยย้อนหลัง สิบ ปี สถิติเลขย้อนหลัง สิบ ปี ประจำวันที่ สิบหก เมษายน สำหรับการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า ซึ่งเป็นครั้งที่ตรงกับวันเสาร์ การออกรางวัลครั้งนี้ บรรดาเซียนเลขต่างออกสืบเสาะหาเลขดังมาลุ้นรางวัล รวมถึงเช็คสถิติเลขย้อนหลัง สถิติสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ สิบหก เมษายน หกห้า รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์เจ็ดแปดเจ็ด เลขหน้า สาม ตัว ศูนย์หนึ่งสาม หนึ่งสี่สาม เลขท้าย สาม ตัว สี่เจ็ดแปด สองหกสี่ เลขท้าย สอง ตัว ห้าหก สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม งดการออกรางวัล เนื่องจากการแพร่ของไวรัสโควิด สิบเก้า สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลที่ หนึ่ง ห้าเจ็ดศูนย์ สามสามหนึ่ง เลขหน้า สาม ตัว เก้าสามศูนย์ ห้าหนึ่งสอง เลขท้าย สาม ตัว เก้าหกหก เก้าหกแปด เลขท้าย สอง ตัว สองสาม สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด รางวัลที่ หนึ่ง เจ็ดสามเก้า สองสองเก้า เลขหน้า สาม ตัว สองเจ็ดสาม หกห้าสี่ เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์เจ็ดหก ห้าสองหก เลขท้าย สอง ตัว หกศูนย์ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบ รางวัลที่ หนึ่ง แปดหนึ่งหก เจ็ดสองเก้า เลขหน้า สาม ตัว เจ็ดหกหก เก้าเจ็ดสาม เลขท้าย สาม ตัว สี่สองหนึ่ง แปดศูนย์เจ็ด เลขท้าย สอง ตัว สี่ศูนย์ สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า รางวัลที่ หนึ่ง สองสองหนึ่ง หกศูนย์เก้า เลขหน้า สาม ตัว สองสองแปด ศูนย์ศูนย์แปด เลขท้าย สาม ตัว ห้าศูนย์เจ็ด ห้าสองสาม เลขท้าย สอง ตัว แปดเจ็ด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัลที่ หนึ่ง ห้าศูนย์หก สองหกศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว หนึ่งศูนย์หนึ่ง หนึ่งหกสี่ สี่เก้าห้า เก้าเจ็ดสาม เลขท้าย สอง ตัว สามแปด สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด รางวัลที่ หนึ่ง หนึ่งห้าสาม สี่ศูนย์หก เลขท้าย สาม ตัว สามสี่สี่ ศูนย์หนึ่งสาม สามห้าห้า หกสามสี่ เลขท้าย สอง ตัว สองหก สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก รางวัลที่ หนึ่ง แปดสี่สาม แปดสี่หก เลขท้าย สาม ตัว แปดสามสี่ แปดหกสอง เก้าศูนย์หก แปดสองแปด เลขท้าย สอง ตัว แปดหก สิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รางวัลที่ หนึ่ง ห้าแปดสาม สี่เจ็ดศูนย์ เลขท้าย สาม ตัว ศูนย์แปดแปด สองหนึ่งหก เจ็ดสองสอง เจ็ดห้าสี่ เลขท้าย สอง ตัว หกสอง ขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามสตรีท ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปกระแสข่าวดัง ช่วยกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ